ชีวิตวีระพงษ์ครับตั้งแต่น้อยจนนี้จนฮอดมือนี้อยู่ในกอลัมน์ก่อนนี้ จากดอกยาง เกิดอยู่เจขันนา มาเป็นดอกยาง ปักแก่กันใจแฟน จากแสงหิ่งห้อย ลอยลิบในยามราตรีอ่อแรง ได้เป็นดาวพราวแสง ส่องประกายหัวใจแฟนๆจากความฝัน ที่ไกลเกินเอื้อมเหลือแสน ย้อนน้ำใจแฟนหักแฟนยังถึงฟังฝัน ขันแฟนบ่อยู่ซอยสัวชาตินี้คงสิ้นหวัง เดินตามหอยฝัน หัวใจได้ดังวันนี้ จากปากลำสร้างตั้งผมก้อนในแต่นาโนดคนป้อแก่นได้มาแอนโอลองไฟส่องหน้าว่ากลอน ย้อนพี่น้องพุทธทรงวีระพงษ์ตัดสั่งคงตัดปุบคนแก่นะ บุญเหลือหลุดผู้สนเข้าปางก่อนดนใจให้พี่น้องบ่เหมือนหน้านายสัง กราบงามจากใจวีระพงษ์ผมขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับ อยากสิเอาอีหยังทดแทนน้ำใจของแฟนนอกจากเสียงแคนเสียงเรา กับ10 นิ้ววีระพงษ์เท่านั้นกราบขอบคุณอีกครั้งทุกกำลังใจให้มา จากดอกหญ้าเจกันนาหน้าตำมายืนลำอยู่ห่างคือฟันไว้แต่เยา ปลื้มหัวใจจากเมียนผมสีเมากับแฟนมาแนวใดมาตื่นตันหัวใจเกินสิบรรยายนั้น มีวันนี้ได้เป็นวีระพงษ์คนหูทุกที่กะย้อนมีพี่น้องขออยู่ซอยเชียผมเอื้อเฟื้อฟังมีต่อวีระพงษ์ขอบพระคุณหลายหลาย จากหัวใจ ชาย คนนี้ ขอบคุณ รางวัลนำใจที่มอบให้ ขอบคุณมาเลยงามๆ จากบ้านฮักวีระพงษ์ ขอบคุณครับ สวดจักบาทเนี่ยครับ ผู้ใดตบมือให้มีเงิน100 ล้านก็แล้วกันครับ บ้านเจ้าที่เก้คอยถามเจ้าจักบาทในบ้านเจ้าบ่
อยู่โนนพ่อค่ะ
คนดังนี่นะครับคนดังในวงการหมอลำเจลิลี ครับ หมอลำอยู่ใส่เราต้องอยู่สอดแจ้งแต่ว่ามือนี้ก็ผู้ไทยสอดแจ้งเด้อ ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องบ้านท่าเรือ ครับขอบคุณผู้นำ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับบ้านท่าเรือที่ตัดสินใจ ให้ศิลปินผู้ไทยมาฉลองในงานค่ำคืนนี้ก่อนอื่นต้องกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกองค์นะครับที่ให้สถานที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในค่ำคืนนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้นำหมู่บ้านนะครับผู้นำตำบลผู้นำอำเภอพ่อบ้านสถานเมืองท่านผู้กำกับท่านนายอำเภอนะครับที่ให้โอกาสให้ศิลปินผู้ไทยได้มาฉลองในงานครั้งนี้ผมวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ตัวแทนนะครับ ศิลปินผู้ไทย ต้องขอบคุณทุกๆหน่วยงานขอบคุณพี่น้องมาจากไกลจากไกล นะครับยืนทั้งคุณบ่มีทางเข้ามานะครับหลายหลาย ขอบคุณหลายๆเด้ออย่าเฝ้าเมื่อมันห่างจะคอยขยับเข้ามาขอบคุณตัวผ้ายางปุ๋ยไข่มุกตาละใบไข่มุกปลากระป๋องตาโลซาน้ำปลาตาวีระพงษ์ของปวีกินแล้วแซ่บเลยผมมีขายอยู่ท้องตลาดเอามาฝากแต่อยู่เฉพาะหน้าเวที3 ขวด100 บาทนะครับ3 ขวด100 บาทฝากไว้กับพี่กับน้องอย่างลูกไปหาเพื่อนเด้อบักหลาเด้อ ขันเบ้าเพื่อนบ้านท่าเรือ พอวี่หูจักบอหูจักตั้งแต่ปีพ.ศ. 47นะครับเป็นนั่นคือหูจักบ้านท่าเรือเพราะว่าเพิ่นเป็นบ้านหมอแค้นเพิ่นสร้างแค้นนะครับผลิตแค้นขึ้นมาศิลปินผู้ไทยใส่แค้นบ้านท่าเรือมาตั้งแต่ปี 47ตั้งคณะขึ้นมากับผ้าหมอแค้นอาดลาดอาดลาดขามลัดป่ามาลัดมาตั้งหันละเขามาเงื่อนพ่อใหญ่หวัน ครับ มาหาเงื่อนไหนพ่อนสักเห็ดแค้นอยู่นี่เป่าแค้นกับใส่อยู่นี่นะครับจนฮอดปัจจุบัน ก็เลยได้หูจักดีจักน้องทั้งบ้านท่าเลือดแต่บ่ได้เข้ามาเมื่อนี้เขามารู้สึกว่าใหญ่หลายหาหมอกจอดรถบ่ได้เลยบังเอิญนะครับต้องขอบคุณทั้ง สถานที่ให้พ่อวี่จอดรถในเมื่อนี้ปกติแล้วทีมงานศิลปินผู้ไทยก็บ่ได้รับงานโดดนะครับเมื่อคืนนี้ล่ำอยู่ที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดินทางเป็นเวลายาวไกลพอมาแล้วก็มาติดขัดขบวนเลยตั้งเวทีลาซาแต่กับท่านคือเก่าทีมงานศิลปินผู้ไทยต้องเป็นแบบนั้น นะครับมาครับมามืดก็ต้องท่านเวลา3 ทุ่มตรงเป๊ะนะครับต้องให้เรียบร้อยนะครับมืออื่นปกติแล้วสิอยู่บ้านเวียงคุก ตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พอดีนะครับเพิ่นเฮ็ดไปเสมาบ่แล้ว ก็เลยเลื่อนออกจากมืออื่นเนี่ยไปเป็นเดือนมิถุนาอะไรประมาณนี้นะครับตามสัญญาที่ระบุไว้นะครับก็เลยมืออื่นนี่ก็เป็นมือว่างอาจจะได้นอนอยู่น้ำหลวงตาอยู่ในนี่แหละครับค่ำคืนหนึ่งมืออื่นจังเสียมาขอไปขอกราบก็มาเพิ่นว่าขอเพิ่งผ้าอาศัยแน่คันเพิ่นบ่อยเพิ่งผ้าอาศัยก็สิไปตั้งหน้าต่อนะครับจวดจาดกันต่อมากนี่เขามาผู้หญิงกินเหล้ากาบอกเก้าไร่